ปรากฏการณ์ แมงดากำลังจะออกจากไข่นะคะ นี่ก็กำลังจะคลอดนะคะ อันนี้โผล่หัวออกมาทีเดียวเลยนะคะ ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยตัวนะคะ โผล่ออกมาพร้อมกันหมดเลย ใกล้จะหล่นแล้ว ใกล้จะหล่นแล้วขาเริ่มออกมาแล้ว
นี่เสียงหนัง
จอยจอยแล้วกัน
เกิดเหตุ
อย่ามาซูนเห็นนะเห็นนะ
ไข่ ไข่เป็ดไข่ไดโนเสาร์ ไปไปมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเป็ด ปรากฏการณ์แมงดา
หนุ่มเรียก
กำลังคลอดนะคะ โผล่หัวออกมาพร้อมกันหมดเลยนะคะ
ให้หยัง
ดิ้นกระเดียวกระเดียวตกลงไปแล้วดีอ้าวตก
ตัวลงไปในน้ำเลยบ่
สวยงามมากเอ้ยโอ้บึมบึมออกเลยตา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 ย
โอ้บาดเจ็บออกไหม
เต็มเลยเต็มเลย เต็มเลยเด็กๆมาแล้วเด็กๆมาแล้ว
นี่หยังแม่หยัง
แมงดา
บ่แม่งดามัน
ว้ายคูลงมาหมดแล้ว
อุ้ยลงมาหมดแล้วเหรอ
ประมาณสองร้อยกว่าตัวนะคะ
เออมาเล่นน้ำเลย ตกลง
เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ยังไม่หมด
ตกลงมาเต
ตกลงมาเต็มเลยตกลงมาเต็มเลย
เลย เลยลงมาตอตาตา